สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Zgirls two Last one นะครับ เราจะพามาฟาร์มของนะครับ วันนี้เราจะพามาฟาร์มชุด ชุดที่ตัวละครเราใส่นะ ชุดที่ตัวละครเราใส่แบบน่ารักน่ารักนะ
Okay.
แบบเอ่อพวกนี้นะ นี่นะ พวกชุดนักเรียนชุดอะไรนะ แต่พวกที่เราจะไปฟาร์มมันชุดสูงกว่านี้นะ มันป้องกันได้สูงกว่านี้นะ แล้วก็จะมาซ้อนนะ เราก็ต้องสร้างขวานก่อนนะ เพื่อไปเปิดประตูนะ นี่นะ ขวาน ขวานไฟนะ อ๋อไม้ ไม้เราอยู่ไหนเนาะ อ๋อ อ๋อ นี่ไง อืม นี่นะ แล้วก็สร้างขวาน ขวานไฟนะ เราจะพาไปฟาร์มของแบบชิวๆนะ
組み立てが完了しました。
อืม แล้วก็พั่วนะ พั่วพั่ว ขวานเราจะสร้างสองอันนะ เออ น็อต อ๋อ นี่ไง อ่า สร้างนะ อืม
組み立てが完了しました。
เราก็สร้างแสลงนะ แสลงจักสองอันนะ
組み立てが完了しました。
เก็บของไว้ ของที่เราไม่เอาไปนะ มันกระเป๋าเรามันกากนะ อืม เก็บของไปนะ อืม พวกน็อตตะปูอะไรพวกนี้เก็บให้หมดนะ อืม ตัวนี้เอาไว้ อืม ทั้งน้ำมันเก็บ เออ ทั้งน้ำมันอ้อนี่ เก็บ เก็บไป กินอาหาร อืม อืม เดี๋ยวนะ เออ เราขาดอะไรเนาะ อ๋อ
組み立てが完了しました。
สร้างผ้าพันแผลก่อน สร้างไปสร้างไป
組み立てが完了しました。
มันก็จะแหลกไปนิดนึงนะครับ
組み立てが完了しました。
เพราะโทรศัพท์ของพี่ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นอะไรนะ ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องมานอนซะก่อนนะ เพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงนะ อืม ที่รักเรานอนเห็นไหม น่ารักนะเซ ฮ่อฮ่ออืม นอนเสร็จแล้วเราก็มาอาบน้ำต่อนี่ รู้สึกว่ามันก็จะแหลกพอตัวนะ <laughs> แหลกพอตัวมากเลย อืม อืมฮึน้ำเสร็จแล้วก็ พอเครื่องเรามันว่างนะ เราก็ต้องเอาไม้ไปใส่ก่อนนะ อืม กดใส่นะ ไม้ นี่ เราจะสร้างไม้พวกนี้ ตัวนี้เสร็จยัง อ๋อ อืม เก็บไม้ เราพร้อมแล้วเราก็ นะ ของเราครบแล้ว เราก็จะเริ่มกันเลยนะ ไปฟาร์มนะ เดี๋ยวจะพาไปฟาร์มนะ ฟาร์มเอาเสื้อผ้านะ อืม ลำโดดแป๊บนึง ปลึบปลึบปลึบ ป้าบ แล้วก็จะมา ห้อง ห้องอะไรนะ ห้องปฏิบัติการทางเคมีนะ หรือเปล่า นั่นนะนะ อืม วิ่งมานะ แต่ พี่จะบอกน้องๆให้นะ ถ้าน้องๆไม่มีขวานหรืออุปกรณ์ตีแรงๆมา น้องๆห้ามมานะ น้องๆพี่ๆครับ ห้ามมานะ ห้องปฏิบัติการทางเคมีนะ ชีวภาพ ชีวเคมีนี่นะ มันบอส บอสมันแรงนะ มันมีบอส บอสยิงกระสุนนะ คากน้ำลายนะ ทุยน้ำลายนะ ดูนะ อืม ก็จะโดดแป๊บหนึ่ง โอ้
油断は禁物です。
นี่นะ พวกอ่อนๆพวกนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็ตีไปซอมบี้นะ ซอมบี้พวกนี้มันไม่เท่าไหร่นะ อืม เก็บ แล้วก็ตี ของไปนะ พวกนี้มัน มันใช้ได้อยู่นะ ของพวกนี้ นี่ปลาป๋องนี่เราไม่ต้องเก็บนะ <laughs> พี่ๆน้องๆไม่ต้องเก็บนะ มันใช้ประโยชน์ตอนนี้ไม่ได้ นี่บอสพวก พวกนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ดูนะ พี่จะซ้อนบั๊กนะ น้องๆพี่ๆ เห็นไหม ยืนตรงนี้ แล้วก็ฟันชิวๆนะ เออ ชิวไหม เออ นะ บั๊กนี้นี่ น้องๆพี่ๆต้องยืนไกลๆหน่อยนะ ถ้ายืนใกล้นี่ ซอมบี้มันตีได้ ฆ่าไปพวกนี้มันลูกกระจอกนะ มันไม่เท่าไหร่ อืม เก็บของนะ กระจกนี่ก็ไม่ต้องเก็บนะ พี่ๆน้องๆ นี่เก็บไปพวกผ้าอะไรพวกนี้ เศษผ้าจากซอมบี้นะ อืม นี่เก็บ เก็บให้หมดเลย รับทั้งหมด อืม ก็รับทั้งหมด นี่ก็รับทั้งหมดนะ อืม รับทั้งหมด พวกนี้มันของมันใช้ได้นะ พี่ๆน้องๆ นี่นะ ดูนะ มันจะมีซอมบี้ ตัวนี้ไม่ทำมัน ไม่เท่าไหร่นะ ซอมบี้พวกนี้มันจะวิ่งมาเฉยๆ มันจะมี มันจะมีซอมบี้ คากน้ำลายนะ ทุยน้ำลายนะ พี่จะตั้งชื่อให้มันว่าแบบนั้นนะ ซอมบี้แม่ลูกอ่อนนะ ซอมบี้แม่ลูกอ่อน <laughs> ซอมบี้แม่ลูกอ่อน เห็นไหม มันอยู่นะ แล้วก็ฟันเลย เห็นไหม มันยิงน้ำลายนะ <laughs> ซอมบี้แม่ลูกอ่อน <laughs> โอ้ เสื้อผ้าเราพัง เสือก เชือกนี่เราก็ไม่เก็บนะ กระจกเราก็ไม่เก็บ อืม เปิดของ อืม รับทั้งหมดนะ นี่ก็เก็บ ไอ้พวกนี้นี่เก็บให้หมดเลย นี่ของพวกนี้มันใช้ได้นะ ทำไมเราถึงสร้างพั่วมานะ นี่ไง เอามาเปิดทางตรงนี้นะ นี่นะ เก็บปุ๊บ เราต้องมีขวานไฟกับพั่วนะ พั่วพั่วนะ ไม่งั้นมาไม่ได้ ข้าไปซอมบี้พวกนี้ก็ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ เราตีแล้วเราก็ต้องถอยนะ
よろしくお願いします、指揮官様。
เอาขวานไฟฟ้าใส่นะ ใส่พั่วนะ แทนพั่ว ปึ๊บ เห็นไหม เราก็ต้องล่อทีละตัวก่อนนะ ไม่งั้นนี่เราแห้งแน่นอนนะ
バカ。
มันตีแรงนะพวกนี้
まったく。
อืม หึ พิมพ์ พิมพ์เขียว เออ รู้สึกว่าปืนนี่เราใช้ยังโน โอ้ มีแล้ว มีแล้วก็ลบทิ้งนะ ที่จริงถ้า ถ้าเรามีกิลนี่เราสามารถ
よろしくお願いします、指揮官様。
สามารถนะ สามารถแบ่งของกันได้นะ พี่ๆน้องๆ เราก็เอาของมาแลกกันได้ แต่กิลนี้ก็มีคนคนสร้างกันแหละนะ ชื่อกิลว่า อาร์ โอ วี นะอาร์
バカ。
โอ วี นะ พิมพ์ใหญ่นะ
まったく。
มันก็จะมีนะ
バカ。まったく。
อืม เก็บของไปนะ แล้วก็ต้องวิ่งมาตรงนี้แล้วก็มาฆ่าซอมบี้ไม่ก่อนนะ สองตัวนี้นะ ถ้าน้องๆพี่ๆไม่มีชุดเกราะดีๆนี่ เจอ เจอซอมบี้ไม่ลูกอ่อนตัวนี้นะ ยิงสองนัดนะตายนะ สองนัดแค่นั้นนะ พี่ๆน้องๆก่อนจะมานี่ต้องมีชุด ชุดที่มันถึกนิดหน่อยนะ ชุดเริ่มต้นนะมันไม่ได้นะ มันต้องชุดอันที่สองนะ อืม กลับมาแล้วก็มาเปิดประตูตัวนี้ต่อนะ นี่ไง เราก็จะไปทีละขั้นตอนนะ ก็จะมีซอมบี้วิ่งมาก็ฟันสองตัวนะ อืม สกวาโทรศัพท์เราก็จะแหลก แหลกนะ แหลกแบบโคตรแหลก ท่อ เราก็จะล่อมันมา นี่นะ เราจะพาไปดูบัก บักเหมือนเดิมนะ เราฆ่าตัวนี้เสร็จแล้วก็
バカ。まったく。
ไปไปล่ออีกตัวนะ
バカ。
นี่ นี่ก็บักนะ เห็นไหม นี่นะบักที่พี่ พี่บอกนะ เก็บของก่อน อืม แล้วเราก็วิ่งออกมาด้านนอกนะครับพี่ๆน้องๆวิ่งออกมาด้านนอกแล้วก็นี่ล่อมันนะ นี่แล้วก็ยืนตีฟรีนะ <laughs> ตีฟรีแล้วตีฟรี พี่ๆน้องๆถ้าถ้าเจอแบบนี้ก็เอาไปทำนะครับ <laughs> เอาไปทำนะ เขาน่าจะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเซิร์ฟนี้เขาเลิกพัฒนาหรือยังนะตั้งแต่มันอัปเดตมานี่ก็ผ่านมาเป็นปีนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ค่าต่อไปแล้วก็วิ่งมาล่อนมาแล้วก็เรามายืนอยู่นี่นะเห็นไหมแล้วก็ตีฟรีนะ <laughs> ตีฟรีๆนะครับพี่ๆน้องๆตีแล้วตัวนี้มันตายมันก็จะหลบชุดนะหลบชุด ชุดที่เราต้องการตามหานะ ชุดนี้มันเป็นชุดฟรีนะชุดถึกที่สุดนะของฟรีนะ ถ้าจะสร้างได้ก็เลเวลสี่สิบนะแต่เรามาฟาร์มเอานะ อ่า นี่ไม่ใช่ ลบเชือกไป อืม นี่นะเห็นไหมชุด ก็ใส่ไป ใส่ไป เห็นไหมป้องกันแปดนะ มันถึกที่สุดแล้วนะ ในของฟรีนะครับพี่ๆน้องมันถึกที่สุดแล้ว อ๋อครบแล้วเราก็จะไปต่อไปนะ ไปเปิดประตูต่อไปกัน อืมมันก็จะมีซอมบี้วิ่งมาแล้วก็ รีบเข้าประตูนี้นะ ถ้าของคุณไม่ดีนะต้องทำแบบนี้นะ แล้วก็จะตี ไหม ตีฟรีนะ แต่ถ้าถ้าวิ่งไม่ทันมันก็จะตีนะ ถ้า
よろしくお願いします、
ชุดของคุณแข็ง
指揮官様。
ชุดของคุณมันถึกพอก็ไม่เป็นไรนะ เห็นไหม <laughs> แล้วก็จะปาปาเสื้อแบบนะว่าปา กระโปรงเราไม่ใส่นะ <laughs> เพราะเพราะเรายังไม่ได้ชุดนะมันก็อาจจะจะทะลึ่งไปนิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆน้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ขาแล้วก็ลอนมาแล้วก็วิ่งนี่ก็ติดแกแล้วก็ตีฟรีๆนะ อืม เราก็เอาควรนะเพราะนี่เห็นไหมมันยิงโคตรแรงเลยสองตัว <laughs> ตัวละสี่สิบนะ โอ้โคตรแรงเลย แล้วก็จะวิ่งมาล่อล่อสองตัวอยู่ข้างๆนี่นะ เห็นไหมนี่ ก็ตีฟรีนะ <laughs> ตีฟรีนะ นี่นะเราต้องใช้บั๊กของเกมให้เป็นประโยชน์นะ เราต้องใช้บั๊กของเกมให้เป็นประโยชน์นะตีแบบฟรีๆนะ <laughs> เออ ตายตายซะ อืมตายแล้ว ปลากระป๋อง ปลากระป๋องพวกนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ ถ้าถ้าเลเวล น้องๆพี่ๆถึงเลเวลสี่สิบหกนะ มันจะสร้างคาตานะได้นะหมายถึงดาบนะ เราก็จะวิ่งมานี่มาล่อมันให้มันอยู่แกแบบนี้นะ ให้ยืนอยู่ตรงลูกศรชี้นะครับ พี่ๆน้องๆถ้า ถ้าเข้าไปใกล้กว่านั้นนี่ โดนตีตีสองทีนี่ ร่วงนะ <laughs> ร่วงเหมือนมะม่วงนะมันตีโคตรแรงเลย ฟันไป อืม เราก็จะต่อยไปนะ เราจะไม่ใช้ขวานไฟนะ ขวานไฟนี่ เอาเอาไว้ตีพวกซอมบี้ ซอมบี้ไม่ลูกอ่อนนะ เอาไว้ตีพวกนั้นนะ นะ ชื่อชื่อจริงๆมันไม่ได้ชื่อว่าซอมบี้ไม่ลูกอ่อนนะ แต่พี่ชอบพูดแบบนั้นนะ <laughs> เออ ต้องเข้าใจกันด้วยนะ เออ เออ ต่อยไป ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะ damage มันแค่เจ็ดนะ แต่ถ้า พวกพวกพี่พี่หรือน้องๆมีมีตังนะ ก็เติมนะ เติมเพื่อเอาชุดนะ ชุด ชุด เสื้ออะไรกางเกงอะไรที่มันใส่อยู่นี่นะ มันจะไม่พังนะ ถ้าเป็นของเติมนะ คือ คุณจะตายหรือจะแตกยังไงของก็จะไม่ร่วงนะ เฉพาะเสื้อนะ เสื้อกางเกงนะ พวกนั้นจะไม่ร่วงนะ นี่เห็นไหม ก็จะได้ของพวกนี้นะ เห็นไหมเสื้ออะไร เราจะมาฟาร์มไปตรงนี้นะครับพี่เวียงน้อง ก็ดูไว้นะ ของฟาร์มนะ หาคนยัดได้ง่ายๆนะ ลิ้นมันพันมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไมนะ อืม ของไป ปุ๊บแล้วก็มีอยู่ตรงนี้นะ เสื้อนะ เห็นไหมครบเลย แต่มันใกล้จะพังกันนะ เราจะไม่เอานะ แต่ถ้าพวกพี่ๆน้องๆ ฟาร์มมันยากแล้วก็เก็บไปเถอะนะ เก็บไปเลย แล้วก็จะมาตีซอมบี้แม่ลูกอ่อนตัวสุดท้ายตรงนี้ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ตาย มีของอะไรหรือเปล่า ผมหินเก็บไป แล้วฝั่งตรงข้ามนี่นะครับ เออมันไปได้อยู่นะ แต่มันต้องใช้อุปกรณ์นะ อุปกรณ์แหล่งจ่ายไฟนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ แต่เราไปไม่ได้นะ เรายังไม่มีของมาเปิดอยู่นะ เราก็จะกลับกัน อืม แล้วก็จะมาฟาร์มอีกแป๊บหนึ่งนะ นี่ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ เขตบอสเหมือนกันนะ แต่ของมันจะหลบ เราจะไปเก็บของนะ ไปฆ่าซอมบี้เพื่ออัพเลเวลนะ อืม มันก็จะโหลดนะ
油断は禁物です。
เกมนี้ไม่ไม่ได้ใช้เน็ตแรงนะ มันก็จะดีไปแบบนี้นะ นี่ต่อยไปแล้วก็เปิดของ ของพวกนี้มันจะหลบดีอยู่นะ เห็นไหม มันก็ดีอยู่ พอตัวนิดนึง เก็บไปกิน เราจะดูของนะว่าของตัวไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ นะกินอิ่มแล้วมันก็จะเอื้อมแบบนี้นะ ภาษาไทยไม่รู้ว่าพูด พูดว่าอะไรนะ แต่ภาษาอีสานว่าเอื้อมนะ อืม แล้วก็เห็นไหมซอมบี้ตรงนั้นเราค้อนมาไหมเอา ผ้าก๊อซเอาไว้แล้วกดเข้าตัวละครนะ อืม
よろしくお願いします、
แล้วก็ใส่
指揮官様。
ค้อนนะ ปุ๊บเราผ้าก๊อซเรากลับนะ <laughs> ของของเราต้องทำแบบนี้นะ อืม แล้วก็ตี ซอมบี้นะ ซอมบี้ ซอมบี้ไกล <laughs> ซอมบี้ฆ่าผัวนะ <laughs> เข้าไปเก็บน็อตมา อืม นักวิจัยซอมบี้ ฆ่าไป เก็บผ้ามา อืม รู้สึกว่านักวิจัยซอมบี้จะมีเยอะอยู่นิดนึง
まったく。バカ。まったく。バカ。
อืม
まったく。バカ。よろしくお願いします、
ถ้าภาพมันมันโลไปนิดหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ
指揮官様。
พี่ๆน้องๆ ภาพมันไม่คมชัดนะ เพราะโทรศัพท์ โทรศัพท์มันกากนะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อืม ของไป นี่ไง ขวานไฟฟ้า อืม กินไหม กินของแล้วก็เอา
そんなことしないでください。
เออ กดกลับนะ กดกลับแล้ว เออ อืม ยังไม่กดนะ เอา พายเรือนะ นี่ฮะ ยกระดับนะ เลเวลยี่สิบเจ็ด น้องวิฟี่ต้องฟาร์มแบบนี้นะครับ ถ้า ถ้าอยากเลเวลขึ้นไวนะ ต้องฟาร์มตัวที่บอสโหดๆ แล้วก็ถ้าอยากจะไวจริงๆคือ ถ้าน้องๆพี่ๆโหดนะครับ เข้าไป พี ยู พี นะ เข้าไป พี ยู พี แล้วฆ่าบอส บอสอยู่ตรงกลาง พี ยู พี นะ ถ้าฆ่าได้นี่เลเวลก็จะขึ้นผู้ภาพนะ ไม่งั้นก็เข้าไปในกิวนะ กิวนี้ก็พี่ก็เข้ากิวนะ กิวชื่อว่า อาร์ โอ วี นะ กิวชื่อว่า อาร์ โอ วี เข้าไปมันก็จะมีของลับอยู่ นิดหน่อยนะ ถ้าฆ่าบอสตรงนั้นได้เลเวลก็จะขึ้นทันทีนะ <laughs> ถ้าฆ่าได้นะ เลือดประมาณหนึ่งแสน <laughs> นะ เลือดบอสหนึ่งแสนนะ โจมตีเรานี่ครั้งละร้อยนะ ทีละร้อยนะ <laughs> มันก็จะแรงนะ อืม เราก็จะฆ่าพวกซอมบี้พวกนี้ไปเรื่อย
まったく。
อย่าลืมเข้ากิลกันนะครับ พี่ๆน้องๆ คนที่เล่นเกมนี้นะครับ ชื่อว่า อาร์ โอ วี นะ พิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่ อื
よろしくお願いします、
ก็จะเอาค้อนไฟฟ้าใส่
指揮官様。
ปึ๊บ อืม ซอมบี้นักทำลาย ฆ่าไปนะ เราต้องฆ่ามันนะ เพื่อความอยู่รอดของเรานะ อืม แตก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
よろしくお願いします、指揮官様。
อืม นะ ต้องใช้พลั่วนะ เพราะของเรามัน มันหมดแล้วนะ เราต้องใช้ ของอะไรที่ตีซอมบี้ได้นะ เพราะใช้หมัดมันช้านะ อืม เก็บไปนะ ค้อนพวกนี้เราพิมพ์เขียวพวกนี้เราได้ครบแล้ว เราก็ไม่ต้องการนะ อืม แสลงเก็บมา กิน นี่ก็เก็บนะ น้ำนี่ก็เก็บ เราจะยังไม่กินนะน้ำ เอา ลืมเก็บไม่เอาดีกว่า อืม ซอมบี้นะ ซอมบี้ฆ่าผัว <laughs> ซอมบี้ฆ่าผัว เออ เราต้องฆ่ามันก่อนนะ อืม หมดยัง อ๋อ ยังอยู่ เออ เราต้องฆ่าซอมบี้ฆ่าผัวก่อนนะ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดนะ วิ่งโคตรไวเลย เราจะวิ่งยังไงมันก็วิ่งตามทันนะ เพราะมันวิ่งไวกว่าเรานะ <laughs> ต้องเก็บ อืม ฆ่าซอมบี้นะทำลายล้าง ตายซะ เดซซะ เดซซะ อืม ปึ๊บ
バカ。
อืม ของแตกนะต้องใช้หมัดนะ
まったく。
เราใช้ของที่จำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ
まったく。バカ。
มาต่อยแล้วก็
まったく。
ตีแล้วต้องถอยนะครับพี่ๆน้อง
まったく。
อาวุธอะไรก็ตามนะตีแล้วต้องถอยนะ
まったく。
ไม่งั้นนี่ โดน โดนฟันครั้งเดียวนะ แตกเลย อืม จบแล้วก็ จบแล้วนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ คลิป ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย